สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยโดยมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเข้าปกคลุมภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และอ่าวไทย ทำให้ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้ มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนะคะ คาดว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะคะ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ เรามาฟังพยากรณ์สำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในช่วงฤดูฝนนี้นะคะก็เริ่มมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ในเกือบทุกภูมิภาคเลยนะคะหรือจะมากจะน้อยมีทั้งมากและน้อยบ้างนะคะโดยฝนตกลงมาส่วนใหญ่ยังไม่กระจายครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่นะคะและมีฝนที่ตกยังไม่ต่อเนื่องมีทั้งฝนตกน้อยถึงฝนตกปานกลางแต่ในบางวันบางพื้นที่มีฝนตกหนักบ้างเช่นภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะในช่วงเวลานี้ก็สำหรับการคาดพยากรณ์ฝนตกในสัปดาห์นี้ก็คือในช่วงต้นเดือนสิงหาซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม และช่วงวันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมยังมีฝนตกน้อยนะคะเว้นแต่ในบางพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ยังมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงที่หยุดยาวก็ให้ระวังการเดินทางจราจรต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะฝนตกนะคะส่วนการเตรียมการจัดกิจกรรมใดๆซึ่งคาดว่าจะมีฝนตกโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำควรเตรียมร่มเสื้อกันฝนนะคะงานกลางแจ้งควรเตรียมอุปกรณ์ป้องกันฝนให้แข็งแรงแน่นหนาตรวจสอบอุปกรณ์ระบบไฟระมัดระวังไฟดูดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้การพยากรณ์อากาศนะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ